เทคนิคต่อไปลูก ตอนนี้เนี่ยครั้งที่แล้วครูทำไปเยอะแล้วนะลูกตั้งแต่ตอนนี้เป็นบ๊อบและหัวหุ่นอันนี้นะ ครูก็เลยทำเยอะไม่ได้นะลูก การตี stroke ไล่ ลดเนื้อผมใต้ล่างเนี่ยจะทำให้ผมทุยยิ่งขึ้น ผมยิ่งพองยิ่ง soft ขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ผมทุยสวย ช่วงทุยเนี่ยนะครับจุดทุยจะอยู่ประมาณเนี่ยจุดที่โค้งยื่นออกมามากที่สุดนั่นแหละเขาเรียกจุดทุยนะครับประมาณเหนือใบหูนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสูงมากกว่านี้อีกนะเป็นแบบทวิกกี้ไปเลยลูก ที่ครูสอนตั้งแต่ชั้นที่2เป็นต้นมาที่เราปล่อยลงมาชั้นที่1เราตัดเสร็จแล้วใช่ไหม ที่ว่ายก45และชั้นที่2ที่ครูบอกให้ยกแค่25ใช่ไหม นักเรียนยก45ตลอดเลยมันก็จะสูงขึ้นไปแบบนี้เลย เนี่ยสูงแบบนี้เลยครับถ้ายก45นะ จุดทุยนะครับจะสูงแบบนี้เลยนะถ้ายก45องศาทั้งหมด ทีนี้ครูจะบอกวิธีการจับกรรไกรอีกครั้งนึงเกิดบางคนไม่ถนัดจับอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมลูก เปลี่ยนมาจับแบบนี้นะลูก เห็นไหมครับนิ้วมือ เปลี่ยนมาจับแบบนี้นะลูกในเทคนิคกรรไกรครูเคยสอน พอเราจับแบบนี้ปุ๊บนักเรียนดูนะจะถนัดไหมลูก ตรงไหนที่ดูเป็นชั้นๆเป็นก้อนๆดูแล้วเหมือนหนาๆไปลูกเห็นไหม เหมือนเอากรรไกรเป็นรูปลูกรูปจุดที่มันหนา ให้มันมีความบางเกิดขึ้นมีช่องด้วยนะลูกมีช่องไฟด้วยนะ ผมยิ่งดูสวยใหญ่เลยมีมิตินั่นเองพูดง่ายๆนะมีมิติ ทรงเนี่ยครูให้ละเอียดเลยนะ